วันนี้เป็นครั้งที่70ว ok ันที่18มกราคมพุทธศักราช2569รเข้าพเจ้านายอนิวิทย์โกศลน์ขอเปล่งนาริาสัตทาพุทธมนตร์ถวายเป็นบุทรบุญชาธรรมบุชาสังฆบุญชาและเป็นอาจาย์บุชาในองค์พระครวมปฏิถิรัจจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ต่อทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบณนีขอทพเป็เจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้าี้ขอทุกภาพคุณพระไตายครูบาอาจารย์และทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอนันควรในการสวดสาธยายมนต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเนสุกอัตราขะันตุเทวตาสัทธมังมมนิราชัสสะสุนันตุสัขกขโมกทังสักเกกาเมจรูเปคลิสิกลาตเตจันตฤกเขวิมาเนทีเประเถจะฆาเมตลุมวนาคาเน,าคเ,นาคเคหะัตถุมิเขตเตภุมมาจะย,ยันตุเทวาชลธละวิเศเมยักขัขนทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิอรวัจนาสาธโบเม,ส,มสุนันตุธรรมสมวกาโลอยมันทานตาธรรมสุวรรกาโลอยมันทานตาธรรมสุวรรกาโลอยมันทันตา บทสวดน้มัสการาสิทธิธคาถานโมตัสสะพะคะวตตัวอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวตตัวอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวตตัวอรหโตส,มสมาาัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสระนังอัญญงพุทโธเม สระนังวังเอตินัสส so ัจวัตเธนะโสติเมโหตุส so ัพพทานะทีเมสระนังอัญญังธรรมโมเมสระนังวังเอตินัสสัจวัตเธนะโสติเมโหตุสัพพทานะทีเมสระนังอัญญังสังขูเมสระนังวังเอตินัสสัจวัตเธนะโสติเมโหตุสัพพทานะบทสวดป่าหาการิโกนาโถ ติอธิกาคาถามหาการุณิกนาโถอัตถายะสัพพานินางปุเรตวาปรามีสภาปรโตสัมโพธิมุตตมังเอตินะสัจวัชนะนมาหงตุสพุปัตถวามหาการุณิกนาโถหิตายะสัพพานินางปุเรตวาปรมีสภาประตสัมโพธิมุตตมังเอตินะสัจวัชนะนมาโหงตุสพุปัตถวามหาการุณิกนาโถสุขายะสัพพานินางปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเดนะสัจวัชนะนมาโหงตุสพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอเวเมีสุตังเอกลางสมุยังพระควาสักเกสุวติิหารติกะปิละกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกูสังเขนัสติงปัญจมัตเตหิพิกูเสเตหิสเปเหวะอราหันเตหิทัสสหิจะโลกทาตูหิทเทว,วตาเยภุยนะสนิปติตาหนติพระวันตังทัศนัยยะพิขูสังคันจะอ,อัตโขจะตุนังสุดทาวาสก,กายิกานางังเทวนงังเอตะ ถาโหสิอัยังโขพระขวาสเกสูวิหารติกับปิลาวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิขุสังเคนะสัตถงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยูุยณะสันนิปฏิตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขุสังคันจะพิขุสังคันจะยันูนะ มยามปีเยนะพระควาเตนุประสังกเมยามะอุประสังคมิโตวาพระควาตัวสันติเกปาเตกคาถาพาสยามาติอาตโกตาเทวตาสอยอาาปีนามะพลวาปุริโสสมัญชิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพาหังสมีนเฉยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระควาตัวปุระตัวปาตุระหังสุ อตโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังจิตตาโคเอกาเทวตาพระวัตัวสันติกอิมังกาทังอภาสิมหาสมัมมโยปวนาสมิงเทวกายาสมมาคตาอาคตังหะอิมังธรรมะสัมมยยังทักิตาเยว,วะอัปาราชิตาสังคันติอัตโกอัปาราเทวตาพระวัตัวสันติเกอิมังกาถังอภาสิตตาพิกโบสมมาหังสุจิตังอัตโนอชุกกะมะกังสุ สารัตถีวะเนตานิฆะเอตวายอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอาตโูอัปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาสีอัตโูอัปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังกาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปะลีคังอินทขีลัง โอหัจมะไมเมชาเตจลรันติสุทธาวิมลาจะขูมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตโกภราทิวุตาาภะวัตตุสันติเกอิมังคังงนถังภาสิเยเกจิอุทังสละนังคตาเสนะเตคามิสันติอปายะปูมิงปะหายะมาุสังเทหังเทวกยายังปะริปูเลสันติติพาตโกภะควาพิขอุอมันเตสิเยผูยนะพิกขเวทัาสาสุโลกะท,า,ทาตูสุ เทวตาสนิปติตาโอติตถาคตังทัศนาย,ยาพิขูสังคัญจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอดิตมัทนาังอารหันโตสมมาสัมพุทธาเตสัม,สมปิพระวันตานางเอตะปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิไม่ห่างเอตาะละหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคาตรมัทานัง อาราโตสมมาสมุทธาเตสัมปิพระควันตานังเอตาปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยาถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิกิตติสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณสิกะโลทภพาศิสามิติ เอวัมพันเตติโขโตเตภิกขุปควัโตปัตตสโส,สุรัควาเอตะัะโวจัสิโลกมะนุกสามิยอตถภุมมาะตะัสสิตาเยสิตาคิริคัภพ,พลังปะหิตตาสมาหิตาปุกธูสีหาวะสรีนาโลมหังสาพิสัมพุนู โอธาธรรมราสาสุธาวิปัสสนะมานาวิลาพิญโยปัญจสตยตตววนเนกาปิรัตวตตตัวอมันตยสถาสาวเกศาสนีรเตเทว,วัคยาภิกันตาเตวิชานาถฐาภิกขโเตจาอาตปะมัครุรงสุตตวพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทกุงสหัสสังอถาถสัตตัลิงสตังเอเกสหัสานังอานาุสานะมัทธสุง อาเปเกนันตะมัทคุงที่สาสภาภูตาหงุงตันจะสพ,พังอภินญายะมะวะกิตวานะจากักขุมาตัตัวอมันตยิสธาสาวเกสาสเสนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณธาภิกขะโวเยวังกิตยิสามีเีราหิอนุปุพะโสสตาสหัสาสาวยะขาภุมมากาปิลวัตวาอิทิมันตัวทุติมันตวันละมันตัว,ว,ตวะสัตส,สินุปัฏฐานาภิกมงภิกขุนางสมิติงวุาง ชาสหัสาหมาิมา,า,า,าวัตตายะขานารตะวะริโนอิทิมันโตทุติมันโตว,วันัมันโตยะส,สัสสีโน โมทัมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาธาคีราติสาสายะขานานตะวานิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนมันโตยัสสศิโนโมทัมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสาสายะขานานตะวานิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนมันโตยัสสศิโนโมทัมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตตายะขานานตะวานิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนมันโตยัสสศิโน โมทัมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุรสะนิเวสะนางพิญโยนางสตะสาหัสสางยัานางปะยิรุป่าสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะที่สั่งราชาทัตตะระโถภาษาสติคันทะพานังอาทิปติมาราชายัสสิโสบุตตาปิตัสสะพะโออินทนามามาภะราอิทิมันโตทุติมันโตวันละมันโตทศสิโนโมทัมนาภิกขมงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักกิณจัตทิสังราชวิรุณหโหตภสษาสติกุมพันธนังอาธิปติมหาราชายสัตสีโสปุตตาปิรัสสะพระโวอินทะนามาหาฬาอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสัตสินหนมันนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวนางปัจฉิมันจัตทิสังราชวิรุณวิรูปโกภาสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัตสีโสปุตตาปิตัสสะพระโวอินทะนามา พระาอิทธิมันโตทุติมันโตวันนนวันโตยัสสัสิโนมธมนาอภิกามงภพิกุนางเสมิติงวนางอุตรันจัตที่สังราชากุเวโรตัสสาสติยักขานางอธิบติมาราชายัสสัสิโสพุตธาปิอสสะภาโวอินทนามามาพระราหอิทธิมันโตทุติมันโตวันนนวันโตยัสสัสิโนมธมนาอภิกามงภพิกุนางสมิติงวนางปุริมาที่สังคตะละโถทักคิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังที่สัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรกิสาทัทธลมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัถเวเดสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาสถามายากรเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูตัวสหจันทนกามาเศถโจะกินุกันทุนิคันทุจะอนาโทโอปมัญโยจะเทวสุตโตจมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทัพโหนรวราชาชโนสัพโว อากูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา,าเอเตจันเยจราชโนคันทภ,ภาสหราชุพิโมทามนาภิกกมุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากรรมพระรัสตาราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทรารถาจะยามุนาทัตะรถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอลาวันโนมานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสาสหารันต ah ิท oh, ิพายิชาปะคิวิส ah ุทธจักขูเวหายาสาเดวนมชปปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธาาคราชาณมาสิสุปันาโตเขมมกาสิพุทโธสนาหิวาจหิอุปวะหะยันตานาคาสุปนาสระณามังสุพุทธังชิตาวัชิระหัตถนะสมุทังอสุลาสิตาพาตโร วาสวาสิเตอิทิมโตและสัจิโนกาลกันชามหาพิสมาอสุราธานะเวคัาสาเวปะจิติสุติจจะปะหาราโทนมมุจิสาสตัญจะาพลิปุตตานางังสัพเพเวโลจานามกา <c oughs> สนัยหิตวาพระลิงเสนาง์ลาหุปัฏมุปาขมุงสัมโยธาน,นิพัทันเตภิกุนังสมิติึงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวยโยตถาขมุงวัุนาวนันาเทวาโสโม จะยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูธิวายัสสินโนทศิเตทัสศธากายาสัพเพนนัตตะวานิโนอิติมันโตทุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนมัทมนาปิกามุงพิกุนังสิมิติกพุนังเวียทูจัตเทวาสัรีจัตอัสมาจัตถุเวยามันยัตสูปนิสาเทวาตันทามาคูปุรคิตปุรคิตตาสุยยสูปนิสาเทวาสุยยมาคูปุรคิตตาณขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทะวรากา วาสุนางวาสโวเ็ธโถสโกปาคะปุริน,นโททัเสตท,ทัสตากายาสเพนาลตะวานินโนอิทิมันโตทุติมันโตวันละมันโตยสัสสินโนวัธรมณภิกามงภิกขุนังสัม,มิติงุนังอาาัถาภูสะภูเทว,วาชาละมักิสิขาอิวะอริตกาจะโรชาจะอุม,มาปุพพานิพาสินโนวัลนาสะธรรมาจะอจุตาจะอเนชากาสุรยะรุจิรากาู อาคูวาสะวเนสิโนทัศเตทัสสทากายาสเพนานัตตะวณิโนอิทิมันโตทุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกกามูพิกูนางสมวิติงวนางสัมานามหาสัมมานามนุสามนุษสุดต้องมาคิ่าปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสสิโน ทศเสเตทศสถากายาสเพนานัตนนนนตะว,ว,วันิโนอิทธิมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนวัฒมนาอภิก,การมงภิกขนางสม,มิติงวนังสุกากะลุมหาอารุณาอาคูเวคะนัสสาสหะโอทาตะไครหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสถธามัตตาหาราคาชามิสกาจายสัสสสิโนธนายังอาคาปัจนโนโยทิสาอภิวัสติ ท่าเสตเถท yup, ัสธากายาสเพนะลัตะวานิโนอิทิมันโตทุติมันโตวานะวันโตและสัชสิโนมรธรรมะภิกขมุมภิกุนางสัมมิติงวานางเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัสัสสิโนสัมพิทกาลามัสเสตถาชตินามาจะอาสาวนิมานะรัติโนอากูอาถากูปะริณิมิตาท่าเสตเถทัสธากายาสเพนะลัตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยละสัชสินโนวานามะภิกขมุม ผิกุนางสัมมิติงวนางสัตเถเทเทวานิกายาสเพนาตะวานิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทิศาสหาปะปวุทธชาติมัคคีลังโอคะตินะมนาสวังทักขิโมฆะตะลังนาคังจันทังวะาอสาิตาติตังสุพรมาปะละมัตโตจะอปุตตาอิทธิมัตโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสภาคะสัมมิติงวนางสหสัสพามะ โลกาหนังมหาพมาพิกิตติอุปปโนชุนิมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทเศธะอิสลาอาคูปเจกะวาสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพะพิกันเตสิงเทเทเวสพัมมะเกมลัเสนาพิกามิปัสะการหัสะมันที่ยังเอทะคันหะทะพันหะทะราเคนะปันทะมัตถุสมันตาปริวารีธะมาโวมุนจิทถกโกจิหนัง อิติตถามหาเสนโนกันหาเสนังอภัเสยิปานินาตะละมหจัสลังกตวนะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธานะยันตัวสวิชุโกตทาโสปจ,จุทาวัติสังคุโทโธอาศยังวเสตันจสัสพังอภิญ,ญายะปวัคคิตวนะาจขุมาตะตัวอมัทธยสทาสาวเกสเส,สนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาตพภิกโวเจตจะอัตต เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาส,สนาวิตาราเคหิปากาโมงเนสังโลมปิอินทะยุงสเพวิิตะสังคามาพยาดิตาพยาดิตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวากาเตาาาเทเนสุตาติบทสสวดจุลชยะปรากรณะโมมีพุทธเตชะสาลัตนัตยะธรรมิกาเตชาประสิทธิประสีเทวา นารายะประเมีสุราสิทธิพมาจะอินาจะจะตุโลกาคัมพีรักกาสมุธาภูติงคังคาสมุธาภูตุงคังคาจะสภัมมะชยะประสิทธิพวันตุเตยชยชยะชยะธะรนิธะรณีอุตธิอุตธินาทินาทีชยชยะชยะทักกละตนละนิสยัยนิไรใสเสนนะมีรุราชะพระนาราชีชยชยะชยะคัมพีรัสมพีนาคีนทนาคีปีสาจะจะภูตะกาลี ชยยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชยะชยะวรุณะมุขะสาตราชยะชยะจำปาทินาคะกุละคันโถชยะชยะคะฆะชะคุณนตุลงสุกะระผู้ชงสีหะพยาคทีปาชยะชยะวรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทธิอรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณี ตะเลสะทาสุชายาชายะชยะธันนีสังตินสัทาชายะชยะมันกะราปัญญาภวะเขชายะชยะวรุนนยะเขชายะชยะรัคเสสุราผูชาเตชาชายะชยะพรมีนทัคนาชายะชยะราชาธิราชชายชายะชยะปัทวิงสพังชายะชยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชายะชยะเมสุโรหโรหรินเทวา ชยชยะพระม,มาสุรโขชยชยะนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวุรโนปิจะอคิวายโยจะป่าจุนโโหกุมาโรโัทตะรัตโกอ,อัฐารสะมหาธิวาสิทธิตาปะสะอาทโยอ,อิสิโนสาสาวกาสภาชยะรามโมภวันตุเต ชยะธโมจะสังโคจะพัสสะปาโลจะชยะกังเอตนะชยะเตชินะชยะสุถีพระวันตุเตเอตนะพุทธเตชินะโหตุเตชยะมังขลังชโยปิพุทธะสิมโตอายางมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยางโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาพัมมะนามเหสีโนชโยปิพุทธะสิมโตอายางมารสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถทาอินทะขณะไมเหสีโนชโยปิพุทธสสะสิริมตัวอยังมารสะจะปาปิมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถทาเทวขณาไมเหสีโนชโยปิพุทธสสะสิริมตัวอายางมารสะจะปาปิมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาสุปันนะขณะไมเหสีโนชโยปิพุทธสสะสิริมตัวอยังมารสะจะ มารษะจะปาปิมตโตปร,ราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยยะทตานาคาขณามิเหสินโนชยโยปิพุทธสาสิสมตอยังมารษะจะปาปิมตโตปร,ราชโย อุโกชยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมัคคณาเมสอีโนชยังตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิทโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราทิตปัลังเกสีเสปฐวมิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธนังอคัพปโตุปโมทติสุนักตังสุมังคะลังสุปะาตังสุหุติตังสุขโนสุหุตโตจัสรุยถังพังมจาริสุปทักขินังกายะกังบังปัจากังบังปทักขินังปทักขินังมโนกังบังปะนิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวันละพันตเตปทักขิน ธาราธาสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสนอะโรคาสุกิตาโหทัสหะสเพหิยาติภิสุนังตุโพลโตเยเทวะอัศมิงฐานีอธิคตาที่กายุกาสะทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจีป,ปัฒนาเตสังสพเพหิปุเรนตุวโนราธายุตกาเรปะวะสันตุวสังวสาวรากาโรคาจุปถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุข,ขังกิตตสุข,ขังอรหันตุยะถารหังบทสวดธรรมนิยามะสุตังเอเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสาวัติยังวิหารติเชตวณีอะนากะปินทิกสะอารามีตะตะโคพระกวาพิขูอามันเตสิ พิคัติพะทันเตติเตพิโกภะกวาโตปจัสสูงพระกวาเอตทธวจะอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอรุปาทาวาตถาคตานังจิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสสังขราอนิจจติตังตถาคตโออภิสัมพุทธติอภิสมติอภิสัมพุชิตวะอภิสมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติวิภัชติอุตตานีกะโรติสเพสสังขราอนิจจติ อุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอรุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรมตตธรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสสังคาราทุกข,ขาติตังคาถาโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวะอภิสัเมตวะอาชิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาัชาติอุตตานีกโรติสเพสังฆราทุกขาติอุปปาทาวาพิกเวตถาคตานังอรุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตาตา ตัณถาคตัวอภิสัมพุทธติอภิสมตติอภิสัมพุชิตวาอภิสมตวาอาทิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัตติปุตตานีกโรติสัเพธรรมานตติอิทัมวจะภะคะวาอัตตมนาเตปิกูภะคะวะโตภาสิตังอภินันคุนติบวสวดพระเทกรัตคาถาแปลอาทิตตังนานะวาคะเมยยะนปัติกังเขอนาคตัง บุคคลนี้ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงังวลถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทาตีตัมปะฮีนันตังอปัตตันจานาคตัง,ง,ตงสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัาตัทวิปัสสติอสังหีรังอสังกุป,ปังตังวิาวาทามนุปรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างจแจง่มแจ้งไม่งอนงันขรนขรบควรพระคุณอาการเช่นนั้นไว้อาชีวกิจจมาตัปัง โกธัญญามรณนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนสังฆาันตนะมหาสีเนนะมัจจุนาเพราะการปัดเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากจะไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมัตตันทิตังตังเวพระเทกรัตโตติสังโตาอาจิอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดคันทั้งกลางังกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชม โบวสวดธรรมะสังเวะปฏิเวคขณะแปรสัพเพสังาราณิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะนัสตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อัฐวังชีวิตต่งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจีลัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเบตวิญญาโนคันปสัสจ,จากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนท,ทับปฐวีซึ่งแผ่นดินกะลิงคลังอีว่าประดุด,ดังวาดท่อนไม้ท่อนฟืนนี่รัฐฐานหาประโยชน์มิได้อาน,นิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมินโนมีความเกิดขึ้นแล้มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิติวานิรุชันติกันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังหูปสมุสโขความเข้าไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สเพสัตามรันติจัสว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กำลังตายอยู่มลิงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตระเทวาหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิเมเอถะสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบวชสวดไม่ตายอย่างกิงกิอย่างกิงกิอุศลังกำมังสเพหิพัเตหิกตัง ปุญญโณอนุโมทันตุสุนันตุโพนตเยเทวาอัสมิงฐานอธิกตาทีคายยกาสตาหงนตุสุกิตาหงนตุทุกขาภมุลตันตุมาตาปิตาสุกิตาหงนตุทุกขาะมุลตันตุสภเอยาติกาสุกิตาหงนตุทุกขาะมุลตันตุสภเอยาติกาสุกิตาหงนตุทุกขาะมุลตันตุสภเพปิสาสเเยะขาสพเปตาสุกิตาหงนตุทุกขาะมุลตันตุสพเอาจารยุปัชชะ สุขติตาโหตุทุขาปรมุตตันตุสเพนัคตาสุขิตาโหตุทุขาปรมุตตันตุสเพเทวาสุขิตาโหตุทุขาปรมุลตันตุสเพสามาตินางสมิสมิชันตุโวบทสวดอุชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติ วิหารวาสิีถูเปะคะเรโพธิคเรตัหิงตัหิงตาธรรมธาในนะพะวันตุปูชิตาสดถิงนกโรโนเททะวิหารมันทะเรเทลาจักมัชานาวากาจักพิโวสสลามิการทานปฏิอุปาสกาคามาจักเทสานิคมาจัอิสราสป,ปานภูตาสุกิตาพะวันตุเตทลาผู้ชายเยปิจัอันตสัมภวาสังเสรชาตาอัฐวปปปาติกา,กานิจานิกังธรรมวงังปฏิจเต สเปิทุกขสะกอรนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธโมธรรมธราจปุคลาสังโกโหตุสมะโกวะอัฏฐายะจักิตายะจะอเมระกตุสัตธโมสเพปิทธรรมจาริโนผู้จิงสัมปาปิเนยมะครมมีอรยระเบทิเตประสันนปะสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสม,มาทะลังปะเวชันโตกาเลเทโวพวกวัตตุอุทิภาวะาาสัตตานัง สมิทางเนตุเมทนิงมาตาบิตาจะอัตราชังนิจังร,รง,ง,ราารงรักขันติปุตตกังเอวังธรรมนะราชโนประชังรักขันตุสัพพธาเทวตาอุโยชนกาถาทุกขัตปตาชนิสุ ทุกขาปยปปตานิพยาโสกปตานิโสกโหตุสเพปิปานิโนเอกตาวตาจะาเมหิสัมะตังพุญธสัมปทังสเพเทวานโมทันตุสพสัมปติสิทธิยาทานังและทานตุสทายะสีลังรักขันตุสพธาภาวนาภิัตตาโหตุคาฉันตุเทวตาคาตาสุมังคลกาถาโหตุสพังสุมังขลังรักขันตุสภพสเทวตา สัพพุทุานุปาพณะสดีโหตุอิรันตลังโหตุสัพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพรธมานุภาพณะสดีโหตุอิรันตะลังโหตุสัพังสุมังขลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังขานุปาพนะสดีโหตุอิรันตะลังเสพีพุทธาพระปตตาปัจเจกนานจะยังพลัง อหรหันตานันจะเตชนัลขังพนมิสสะพโสสเปพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนัลขังพนมิสสะพโสสเปพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนัลขังพนมิสสะพโสสเปพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนัลขังพนมิสสะพโสสเปพุทธาพระปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตชนะักขังพันมิสสะปสุสเพภุทธาพระประตาปัจเจกนานจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะักขังพันมิสสะปสุสเพภุทธาพระประตาปัจเจกนานจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะักขังพันมิสสะปสุสเพภุทธาพระประตาปัจเจกนานจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะักขังพันมิสสะปสุสเพภุทธาพระประตาปัจเจกนานจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะักขังพันมิสสะปสุ ด้วยแม้แห่งมือสวนที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายพรทธรหมดนี้ข้าพเจ้าขนอนมกา้าอที่ถวายเป็นพระราชกุศลนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิาริกิตพระบงมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์้ารายขอใด้ส่งแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสาัาพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าบุตรพระยาบิดาารดาและพี่น้องครอบครัวให้แควคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหละนะ่งนาำอสุริตมั่นคงเป็นสามาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากกักจนขอ,อยายได้มีเกียรติข้าพเจ้านี้สิ่งจงถูกปล และหมดไปโดยสิ้นโดยเร็วพันธ์ขอให้ข้าเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแหงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงานตลอดกาลนานอีนอทั้งขอเทพเรวดาทั้งหลายผู้ได้อนุทนาสาธุการในบุญกศุศลนี้ปวดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายออเสรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมเล็ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพทวานุภาพและลิธานวภาพอันศักดิ์สิทธิ์เอาในผลให้เป็นสียมงคลแก่รอง และบูชาทุกประการเทือนสาธุสาธุสาธุ